เอาชีวิตออกจาก 3 สิ่งนี้ได้ชีวิตของคุณก็มีความสุขและประสบความสำเร็จได้ค่ะ 1 ค่ะ อย่ายึดติดอดีตค่ะ เพราะอดีตค่ะจะมาทำให้เราไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ และจะทำให้เรานะคะ เป็นทุกข์เศร้าเครียดเสียใจ บางคนจนเป็นโรคซึมเศร้าฆ่าตัวตายก็มี ดังนั้นค่ะ อย่ายึดติดอดีต และเอาตัวเองออกมาจากอดีตให้ได้นะคะทุกคน ข้อ 2 ค่ะ อย่ากังวลถึงอนาคตค่ะ กังวลว่าเราตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นจริงไหมจะทำได้ไหมคิดวนซ้ำวนซ้ำกังวลอยู่ แต่เรื่องของอนาคตที่จะมาถึง ถ้าเรามัวแต่กังวลเราจะไม่มีแรง เราจะไม่มีกำลังใจในการลงมือทำในปัจจุบันค่ะ และ 3 ค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำค่ะ หยุดแคร์คำพูดลบๆ หรือคำดูถูกของคนรอบข้างคนรอบตัวค่ะ เพราะเขาพูดได้ถ้าคุณไม่ฟัง เอามาใส่หัวเอามาใส่หูนะคะ คุณอาจจะได้ยินแล้วก็ปล่อยไป ได้ยินแล้วก็ปล่อยไป อย่าเก็บมาใส่ใจให้เราเป็นทุกข์ค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างมีความสุขและมีความสุขได้อย่างที่ทุกคนต้องการขึ้นด้วยรักและส่งพลังจากครูหงฟ้านะคะ อย่าลืม กดติดตาม กดหัวใจ คอมเมนต์ แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะ